สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโหนกระสวยนะครับผมนะฮะโดยกับผมหนุ่มกัญจรนะครับกระแสของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับศึกสายเลือดครับคุณผู้ชมซึ่งฝ่ายซ้ายเนี่ยมาร้องเรียนว่า เป็นพี่ชายที่โดนน้องชายในสายเลือด อำบูลลี่ทำให้เสื่อมเสียทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งเป็นรายการรายการหนึ่งที่เป็นรายการที่โด่งดังที่กำลังได้รับความนิยมซึ่งผมก็เป็นแฟนรายการและผมก็ไปรายการนี้มาแล้ว วันนี้นะครับขอต้อนรับครอบครัวก็มาดิคร้าบนะครับผม วันนี้มากันครบเลยนะฮะแต่ผมขอบอกก่อนว่าวันนี้นะครับ การดำเนินรายการเราอยู่ภายใต้หลังคา นะฮะขอร้องเลยว่าควรใช้คำสุภาพหน่อยนะครับ
กสทชไม่ใช่เหรอครับพี่หนุ่ม
กสทชคุมหลังคาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะ ซ้ายมือครับคุณหลุยชวนชื่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นุ้ย เชิญยิ้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
และน้องรักตั๊กบริบูรณ์
ครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ ขอบคุณจริงๆครับพี่ที่มาออกรายการก็มาดิครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณจริงๆครับพี่หนุ่มครับ
เวลาจัดให้พี่นะเอามาจำๆหกเจ็ดคนเลยพี่ชอบ
ได้ครับพี่ ครับพี่
โอเค อ่ะคุณผู้ชมครับและฝั่งขวามือครับตลกขวัญใจวัยรุ่นไทยและเพลงเขากำลังแรงเลยเมรอนเมรอน
เมแม่มึงก็ไม่เลย
ภายใต้หลังคาครับภายใต้กสทช
ฮะ อะไรฮะ
คุณจะหยาบครับ
เมแม่พี่ฟังหรือเปล่า
โคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะมาจัดเดินสายอย่างแจ๊ส คุณแจ๊ส สปุ๊กนิกสวัสดีครับ
ครับ
แล้วนี่ครับทนายมาเฟียครับ เรื่องราวนี้จะต้องเป็นทนายมาเฟียคนนี้คนเดียว
ตาขวางเลยเนี่ย
สวัสดีทนายไพศาลครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลครับสวัสดีครับ
ทนายวันนี้หนักใจไหมผมถามหน่อยพี่ไพศาล
ครับ หนักใจหนักใจมันมันเป็นเรื่องพี่น้อง
ครับ
คือจริงๆเราก็ไม่อยากพี่น้องทะเลาะกันบางทีพี่น้องมันโง่กันเองอะไรเงี้ยมันก็มาร้อง นิ่งเดี๋ยวนิ่งนิ่งเดี๋ยวรอพี่ก็พูดใจเย็นนะใจเย็น
พี่หนุ่มพี่หนุ่มทำรายการไม่มีสมาธิรายการก็จะทำแล้วพี่ฟังลุงยอดทำไมเนี่ย
ไม่ อันนี้พี่คอยไว้สื่อสารกับทีมงาน
อ๋อไม่รู้ไม่รู้พี่
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้น้องใจเย็นดูพี่ก็หน่อย
คุณแจ๊คคุณแจ๊คผมชื่นชอบเพลงคุณ
ครับชอบกดใช่ไลค์กดแชร์
เฮ้ย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
สนั่นนะเอาเอาเอาหน่อยครับคนวิ่ง
หน่อยพี่คนวิ่ง
ไอ้ที่มันร้องเพลงโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแจ๊สใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อันนั้นภายใต้เลยแบนด์สีดำ
นี่
นั่นมันจ่ายไทยทศเปล่า
อ่ะคุณผู้ชมฮะก่อนที่เข้าไปเรียนวันนี้นะครับผม
ครับ
เราพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
หืม โอ้โหโฆษณาเยอะนะ
โอ้โหเยอะมาก ขอบคุณมากนะพี่หลุยพี่นุ้ยขอบคุณมากนะ
ได้ได้พี่หนุ่ม
เคลียร์กันได้เนาะเคลียร์กันได้ผมไม่อยากมีปัญหา
โอเคนะพี่หลุย
ผมไม่โอเคยังก็ยังไม่โอเคอ่ะ
เอ๊ะโทรตามไอ้บอลทันไหมเนี่ยเอ็นมาด้วยนะ
ไม่มาเลย
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอแล้วแหละผมว่า
ไหนๆทนายเขามาแล้วเอาให้หนักหน่วงไปเลยโทรเรียกไอ้บอลดีกว่า
โอ้คุณบอลเข้ามาดูนี่
เอาละละ
คุณบอลเข้ามาดูอยู่
อ๋อ
จะบอกว่าตอนนี้คนดูคนดูเยอะมากนะเทปนี้
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะโอ้ย
ยินดีมากพี่
เดี๋ยวพี่ตัดลง YouTube นี่ได้หลายช่วงเลย โอ้ยกินอะไรหอมมากเลยอ่ะ กินอะไรครับเนี่ย
ด้านนี้เลยค่ะ ที่พี่ได้กลิ่นของซาลาเปาและขนมจีบที่หอมชวนรับประทานขนาดนี้ ก็เพราะหม้อนึ่ง Starwell โฟร์ in วัน เครื่องนี้เลยค่ะ เพราะไม่ว่าพี่จะหุงข้าว อุ่น ตุ๋น นึ่ง ก็ทำได้ในเครื่องเดียวเลยค่ะ แถมทำได้หลากหลายเมนู และทำอาหารได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ
และยังรักษาคุณค่าในอาหาร รักษาวิตามินในอาหาร แถมยังนึ่งฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วยนะคะ แล้วถ้าพี่ๆสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Starwell ได้เลยค่ะ หรูดีถูกทนทุกคนใช้ Starwell ค่ะ
แหมหนึ่งเครื่องนี่ทำได้หลายอย่างเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆจัดมาให้พี่หนึ่งเครื่องแล้วพี่ขอซาลาเปาขนมจีบด้วยนะจ๊ะดูทรงนี้แล้วน่าจะจัดรายการยาวแน่เลยจัดมาให้พี่นะครับ
ได้เลยค่ะ
รับไปเลยค่ะขนมจีบหอมๆค่ะ
โอเคแต่ตัวเดี๋ยวนี้พี่หนุ่มไปส่งนะลูกนะ
ไม่ได้เลยค่ะพี่หนุ่ม
ขอโทษนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค พระเออมาเผา อ่ะคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการโหนกระสวยนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องราวนะฮะเราขอทวนนิดนึงว่าพี่หลุย
อ่ะ
ไม่พอใจน้องแจ๊ดที่มาอำบูลลี่หรือว่าทำให้อับอายขายขี้หน้าในการเล่นมุกเล่นอะไร ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำให้รู้สึกว่าไม่พอใจ
อย่าใช้คำว่าพอใจใช้คำว่าเครียดแค้นครับ ดูหน้ามันดิ
เรื่องราวเป็นไงพูดมาเลยเชิญครับ
ก็คือตั้งแต่ผมมาอยู่ก็มาดิครับเนี่ย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นนุ้ยจะเป็นตั๊กนะทุกคนก็เออดูแลผมอย่างดีแต่มันมีอยู่คนเดียวครับที่สังคมเรียกมันแบบว่าเป็นพี่น้องกับผมเนี่ยคือไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่แหละไอ้แจ๊ดเนี่ย
ชี้อย่าชี้คุยดีๆคุยดีๆ
ไอ้เนี่ยครับไอ้เนี่ยไอ้แจ๊ดเนี่ย นะครับคือมันบูลลี่ผมดูถูกดูแคลนผมครับ
ดูถูกผมเข้าใจดูแคลนเป็นยังไง
เอาดูแคลนนะสองมือกุมเต้าเอวเด้าปากดูดนะครับ นะฮะ
มันเบาพี่หนุ่มเล่นแบบนี้ใครก็เล่นได้โอ้ตลกก็ไม่เล่นกันหรอกแบบนี้
คือจะจะบอกว่ามุกอันนี้คือคือรู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่สมควรออกสู่สายตาประชาชน
มันไม่ได้มุกมันเป็น
อ่ะเดี๋ยวนะรายการก็มีมันไม่ได้สดนี่ มันมีการตัดต่อช่วยใช่ไหม
แต่ก่อนตัดต่อบางทีมันก็มี
อ่า
อ่ะมันไม่ใช่มันคนเดียวนะ
อ่า
มีคู่มาเนี่ยไอ้เฮียบอลน่ะไอ้เฮียบอลน่ะ ฮะ
พี่ไพศาล
ฟังผมนะ
ครับ
เราจะไม่พูดถึงบุคคลภายนอกรายการนี้อยู่ภายใต้หลังคานะ
ครับ
ผมผมบอกคุณนิดนึงว่าคุณจะไปพูดถึงตัวอย่างที่ไม่ดีมึงเป็นที่อะไร
น้องเวลาทนายอธิบายน้องต้องอยู่เฉยๆกันนะลูก
แจ๊ดฟังพี่นะใจเย็นนะเราเด็กช่างด้วยกันอ่าโอเคคืออย่างนี้เราไม่พูดถึงตัวอย่างไม่ดีนะอย่างคุณบงคุณบอลเลยเนี่ยเยาวชนเขาดูอยู่นะมันจะเสีย
ก็หมายถึงว่าเขา
ชี้อย่าชี้
ก็คือเขาล่วงหัวกันสองคนอย่างเงี้ยครับเขาสองคน
ไม่ทาครีมหรือสองด้านมากเลยเนี่ย
ก็เขาไม่ให้ขี่
เออ
ก็คือ
จะบอกว่าตอนนี้นะฮะคนดูในในแฟนเพจ
ครับ
แสนกว่า ในยอด YouTube เจ็ดหมื่นกว่านะฮะ
ครับแต่ผมต้อง
แล้วเขาพิมพ์มาเนี่ยพิมพ์มาขำกี่โมง
นี่มันเรื่องเครียดนะ
ผมอันนี้เรื่องเครียดเป็นเรื่องขำครับ
ใช่ไง
จะไปขำกี่โมงอะไร
ไอ้ผมจะบอกว่าไอ้น้องการดูหรือว่าอะไรเนี่ยควรควรมีสติในการพิมพ์นะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาฟ้องร้องขึ้นมาจะมากระจงกระเช้าไม่เอานะต่อต่อ
ก็คือ เขาดูถูกดูแคลนเวลาผมจะเล่นอะไรอะเขาว่าสองคนแบบสุมหัวกันแกล้งผมอะครับ
อืม
ก็บางทีก่อนเข้าฉากเนี่ยเขาก็บางทีก็บอกมุกเราเออเราเห็นว่าน้องบอกมุกเออแบบโอ้ยเวลาเขาบอกเราเขาขำกันสองคนนะแต่พอไปเล่นจริงพอไม่ขำมันก็เอาไปหัวเราะเยาะกันสองคนครับ
เอาคุณไม่กลั่นกรองอะไรกันก่อนเหรอ
เอาเราก็เชื่อใจไงว่าว่าเออเขาสองคนทั้งเก่งทั้งอะไรมีชื่อเสียงด้วยไงเราก็เชื่อน้องไง
อ่า อ่ะพี่ไพศาลผมถามหน่อยถ้าแบบเนี้ยมันเข้าข่ายมาตราไหนพี่ผมถามหน่อย
คุณคุณหลุยอยู่ที่ไหนนะ
จริงๆบ้านอยู่กรุงเทพแต่ผมก็มีธุรกิจอยู่ที่ระยองอะครับ
อันนี้เข้าละ
เข้าข่าย
ที่คุณทำ
มาตราอะไร
มาตาพุทธมาตาพุทธ
เขาขายมาตาพุธ
ระยองพี่
เอ้า
อ๋อเขาเขตระยองนะมาตาพุธ
เอาเหรอครับอันนี้ผมพลาดไประยองเลยโดนมาตาพุธเขา
ไม่คุณหลุยผมไม่อยากจะอะไรเยอะในรายการผมสังคมเขาดูอยู่นะทำไมคุณไม่ออกวะ
อ๋อแล้วออกแล้วผมจะไปทำอะไรครับ
เลี้ยงหมาอยู่บ้านนี่
อ้าวแล้วถ้ากูเลี้ยงหมาแล้วใครเลี้ยงกูทีนี้
ไม่ผมเห็นคุณคุณน่าจะได้ทางนะเห็นว่าคุณมีเพื่อนชื่อนุ้ยเห็นว่าไปร้องเพลงกันลองลองไปร้องเพลงดู
อันนี้อันนี้พาดพิงป่ะครับ
เนาะ
ไม่คุณคุณต้องอนุญาตผมพูดก่อนอนุญาตไหม
ไม่ไม่ไม่อย่าให้เขาพูด
เออ
ไม่เอาเราพูดมาเราฟ้องทันทีเลย
เออเออ เออไม่อนุญาตแล้วกันผมไม่อนุญาต
ใช่ใช่ใช่
เอางี้คือพูดไปจะไม่เห็นภาพคุณได้ส่งหลักฐานส่งคลิปมาให้ทีมงานหรือยัง
อ๋ออันนี้ผมส่งแน่นอนครับ
ส่งมาแล้วนะ
ส่งมาแล้วครับ
ทีมงานเปิดภาพมาที่คุณหลุยส์ก็โดนอ่ะ
เปิดเปิดเลยครับ
เปิดภาพมาเลยเปิดภาพมาเลย
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
นี่อีทไหนเนี่ย
อ้าวอีทโป่งลางไง ผมชอบอีทโป่งลาง
เอาแล้วมันไม่แต่งมาเหมือนกันเล่า
เอ้าทำไมอ่ะ
เออไปฉีกอะไรมาหาอยู่คนเดียวอะ
เนี่ยอันนี้ครับ
อันนี้คือเหตุการณ์มันยังไง
ในมุกนะฮะก็อีทวงไฟเข้ามาเราก็เห็นทุกคนนะแต่งเรียนแบบอีทไอเราก็เอ้ยมันน่าจะเอ้ยน่าจะฉีกออกไปให้มันแบบดูแปลกเราจะได้ออกไปเด่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ด่าผมอีกแล้วว่าผมอีกแล้วประจานผมอีกแล้วอะอะไรดูมันยิ้มมันมันกวนตีนครับดูดิ น่ะ
ไอ้สัตว์แล้วเหมือนซะด้วยเหี้ย น้องอันนี้พี่เตือนพี่เตือนด้วยความหวังดีนะน้องไม่งั้นรถทัวร์จะไปบ้านน้องนะมันทำให้ดูภาพไม่ดีนะพี่ขอเตือนน้องคุณคนคนมีสติในการฟังนะพี่พี่พี่ขอเตือนพี่ไพศาล ผมฝากด้วยพี่
เฮ้ย มึงให้เกียรติรายการเชื่อพี่นะคุยคุยกับเขา เออ
แล้วแล้วมีอีกไหมมีหลักฐานไหม
มีมีครับมันมีอีกอีกคลิปหนึ่งอ่ะ
อ่ะทีมงานเปิดมาเปิดมาเปิดมา
เฮ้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 
เบามากผมอยู่ท้ายดีกว่า
อ่ะไอสัตว์ไปไปอยู่ท้ายไอ้เหี้ย เหี้ยไปอยู่ท้ายจัดก็เลยไปแล้วท้อท้อไอสัตว์ท้อเนี่ยครับอันเนี้ย
นี่คุณด่าเขาว่าอันนี้คุณด่าเขานะ
ผมด่าอะไร
คุณด่าเขาอะไรอ่ะ
ท้อท้อหมายถึงผมอะท้อผมแทบอยากจะเลิกเล่นตลก
เอาแล้วทำไมไม่เลิกอ่ะ
กูก็จะถามอยู่เหมือนกันโอ้โหมึงทำขนาดมึงออกเลย
ก็กูแก่ขนาดนี้กูจะไปทำอะไรได้ฮะถ้านี่เป็นสุดท้ายของชีวิตกูแล้วเนี่ย
ก็คือไม่พอใจ
ไม่พอใจ
อ่ะจริงไหมหลักฐานมีจริงไหมน้องจริงคือจริงเราลูกผู้ชาย
ใจเย็นใจเย็นพี่หนุ่มเดี๋ยวผมจะตอบอยู่ใจเย็น ใจใจร้อน เดี๋ยวร้อนหมด ผมจะตอบอยู่
แล้วคือยังไงคือคุณได้ทำตามที่คลิปเขาเปิดมาหรือเปล่ามันมันมีหลักฐานอ่ะ
ผมทำอยู่แล้วพี่หนุ่ม
เออ
อ่าก็ก็ดูเขาดิเขาเล่นตลกเล่นเบาอ่ะ
เออ
อย่าไปเล่นดีกว่าให้ตลกรุ่นใหม่ๆขึ้นมาดีกว่า
อ้าวพี่ถามหน่อยเอาถ้ามุกอย่างงี้มันต้องเล่นยังไงมันถึงถ้าทำให้คุณรู้สึกพอใจอ่ะ
แล้วไปอยู่ตัวท้ายอ่ะอยู่ตัวท้ายมันก็ต้องเล่นให้มันคมๆดิพี่ไม่ได้ไปเล่นแบบตัวหัวหัวว่าตลกตกตัวท้ายมันต้องฮาใช่ไหมล่ะ
อ่า
ทีนี้เล่นแล้วมันไม่ได้เอออย่าไปเล่นดีกว่านะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาฟังทนายทีเดียวพี่นุ้ยเชิญยิ้มครับ
ครับพี่หนุ่มครับ
พี่นุ้ยเห็นบอกว่ามีเรื่องราวที่จะมีประเด็นกับน้องแจ๊สด้วย
ครับ เออจริงๆแล้วเป็นน้องที่รักที่สุดเลยในบรรดาในรายการเนี่ยก็คือน้องเล็กแล้วก็น้องที่น่ารักที่สุดเลยแต่ก็บางทีเราก็ตื่นมาเช้าบ้างนะแล้วก็ง่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเราต้องมาเตรียมอะไรก่อน
อันนี้ผมถามนอกประเด็นนิดนึง
ครับ
จริงไหมที่เขาบอกว่าพี่มาก่อนคนแรกๆเลย
อ่าก็ต้องมาก่อน
แล้วแจ๊สเนี่ยมาที่หลังสุดเลยจริงไหม
แจ๊ดนี่จริงๆพวกเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะเพราะว่าน้องทำงานเยอะเราเข้าใจแต่ทีเนี้ยพอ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  พอมาถึงแล้วเนี่ยน้องเขาก็เล่นเต็มที่
ครับ
บางทีเราอ่านบททั้งหมดเลยนะเพื่อจะให้ควบคุมให้น้องได้เล่นกันสบายแต่พอเราพลาดครั้งเดียวลิ้นพันลิ้นเหลวน้องมายืนขำเราเรารู้สึก เฮ้ยทำไมทำกับพี่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เกิดจากอะไร
อันนี้บอกตรงนะคุณทนายเราดื่มเราดื่ม
ดื่มอะไรฮะ
เบียร์นะเนี่ย
ก็แค่ก็แค่แก้วสองแก้ว
สามสี่กระป๋อง
กระป๋องเล็ก
กระป๋องใหญ่แล้วแหละ นะพอเราไปพลาดนิดเดียวลิ้นเหลวนิดเดียวเทปว่านธนกิจมามันขำเราหันหน้าขำเรารู้สึกเสีย feel เลย
กินเองเรากินเองต้องมีสติดิ ทีนี้ก็ต้องคุมให้มันได้ดิใช่ปะล่ะเออคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องคุมนะใช่
ผมผมส่งคลิปให้ทีมงานแล้ว
ส่งให้ทีมงานใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามีก็เปิดมาสิเปิดเปิดเปิดเลยสิทีมงาน
อยากจะให้แขกผู้มีเกียรติในงานตั้งใจฟังเพลงนี้และเจ้าสาวตั้งใจเฟงตั้งใจเฟงเอ่อฟังเพลง
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังเพลงที่น้องว่าน แต่งขึ้นมา ผมอายนี่ผมอายแล้ว นี่ผมอายแล้วหน้าแดงแล้วตั้งใจฟังตั้งใจเฟงแค่นั้นเอง แค่แค่นิดเดียวเอง
อันนี้ในฐานะเป็นน้องเล็กเลยแล้วแล้วแล้วคือพี่ไม่อยากให้มันเรื่องบานปลายมันมันจริงไหมที่น้องทำแบบนี้จริงไหม
ผมจริงอยู่แล้วผมพูดอ่ะ ผมนักเลงแต่ ผมว่านักเลงผมเด็กช่างอย่างผมใส่เสื้อสกรีนของผมเงี้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวมันแตกมันมันมันจะแตกแตกประเด็นนะแจ๊ดเลยคือพี่เราไปถามเขาเนี่ย
ผมก็พูดอยู่พี่หนุ่มฟังผมสิ
พี่ฟัง
ใจเย็นอย่าใจร้อนเออมันร้อนหมด
เข้าใจแต่หลักฐานมันมีไงมันมีคลิปมายืนยันเลยว่าเราขำเขาอะ
ก็ผมขำไง
แล้วขำเขาเพราะอะไร
ก็มันก็ขำบางคนพูดผิดมาขำปะล่ะเป็นใครไม่ขำบ้างมันเป็นเรื่องตลกแต่เขาไปคิดมากคิดมากไปเอง
ไอเนี้ยผมพออารมณ์รวยให้ได้เออน้องมันขำเราโอเคเราผิดจริงแต่อีกอันที่ผม เป็นตาบาปของผมเลย
อะไรอ่ะ
เออเทปที่ผมเป็นพี่ต่อยไตรภพอะ เกมเศรษฐีอะ มันหาว่าผมเป็นพิธีกรขี้เมาพูดมั่วได้หรอกไม่เอา ผมไม่กล้าเดินตลาดเจ็ดแปดวันนะ
คุณมีคลิปหลักฐานอะไรไหมเนี่ย
ผมส่งให้ทีมงานแล้ว
อันนี้ป่ะ
รายการบ้ารายการบออะไรพี่กรก็ตะกุกตะกัก จอคอมก็เสีย ถามคำถามไม่เป็นมงคลพวกกูอีก บ้าเปล่า ดีอย่างเดียวแล้วสูตรที่ใส่เหมือนที่เหลือไม่เหมือนเลยเลย
มันเละไปหมดเลยวันนั้นนะชีวิตผมเละเทะเลยนะ ไม่กล้าโทรหาใครเลยวันนั้นนะ
พี่ทนายผมถามหน่อยถ้าเป็นแบบนี้รู้สึกว่าเจ้าตัวโดนกระทำแล้วทำให้รู้สึกอับอายอย่างเงี้ย มันมันมันควรจะยังไงดี
มันก็เป็นความเสียหายนะ
เสียหายผมครับพี่ทนายชื่อเสียงสะสมมา
ฟังเด็กฟังฟังไม่ใช่คิวเราพูดนิ่งดินิ่งนิ่งคุณคุณยินยอมให้ผมพูดไหม
ได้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 
ฟังพี่เขาพูดก่อนเออ
จริงๆอ่ะที่ที่ทางแจ๊สเขาทำเนี่ยก็ถือว่าเขาเตือนเพราะเรากินเหล้ากินอะไรมาเนี่ยเรามาเล่นรายการเนี้ยอย่างมาดีครับเนี่ยเขาดังมากนะเราจะไปทำให้เสียอะไรเงี้ย
แต่พี่ทนายฮะอันนี้ขออนุญาตเลยแต่ไม่ควรเตือนออกอากาศแบบนี้แบบเลิกก่อนคัดแล้วค่อยมาบอกพี่ก็ได้
ไม่เราต้องรู้เดี๋ยวเราอาวุโสแล้วเราอยู่ในวงการมานาน
ถูกต้อง
แต่ถ้า
ถั่วต้ม
เล่นเสมือนเลย กูไปต่อไม่ถูกเลย
เอาเลยเราเอาเลย
อย่างนี้เราอยู่วงการมานานทั้งสองคนนะน้องเขาก็พยายามจะแบบดันขึ้นมาไอเราเนี่ยถ้าไม่มีน้องเราก็ยืนไม่ได้ทุกวันเนี่ยนะปัญหามันไม่มีอะไรมันเรื่องพี่น้อง เนี่ยเราดูอาการเนี่ยน้องเขาห่วงใยถ้าน้องเขาไม่ห่วงใยเขาไม่เตาะนะถ้าเขาเตาะเนี่ยเขาแบบรักพี่
มันมันรักแบบว่าอย่างนี้ไม่ดีฮะมันเป็นการแบบว่าเหมือนดูถูกถากถาง
ไม่แต่ผมผมมองว่าเขาดูถูกจริงนะ
โอ้โหอย่างนั้นมันไม่ได้ฮะพี่ทนายก็
จะไม่ให้ดูถูกได้ยังไงครับผมก็มีความรู้สึก
หลุยหลุยเขาพูดอยู่หลุยหลุยอย่าหมอเราคุยแล้วเราต้องไม่หมอหัวเราคุยแล้วนะเออนิ่ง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 ฟังเขาดิฟังเขา
ถูกต้อง
เฮ้ยน้องน้องเฮ้ยทนายเขาพูดอยู่น้องดูไม่น่ารักมาดูไม่น่ารักแล้วที่พี่เตือนด้วยความหวังดีนะนะ
ผมนักเลงอะไรผมนักเลงอะไรพี่หนุ่ม พูดดีๆ
ก็รู้แล้วเขากำลังพูดอยู่
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวมันร้อนทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือเข้าใจพี่เข้าใจ
ไอสัตว์กกลิ้นจากเสพเลย ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ยกูพยายามจะให้ดังแม่งไม่ดังทั้งโต๊ะเลย
คุณตั๊กล่ะวันนี้ที่คุณตั๊กมาด้วยคุณตั๊กมาร้องเรียนเรื่องอะไร
ส่วนมากเลยนะฮะ จะเป็นทีม
ทีมงาน
ไอ้บอลเนี่ยแหละ คือแจ๊สเนี่ยเขาจะปูมาก่อน
ครับ
บอลก็คือแบบจะคอยมาตบ
เรื่องอะไรบ้างเรื่องเรื่องราวอะไร
ผมพูดตรงๆเลยกันอ่ะ
เอาตรงๆ
ต่อหน้ากล้องเลยนะ ผมโดนใส่ร้ายผมโดนใส่ร้าย
มาเต็มเลย จะรีอยู่แล้วเชียว
พูดไปเลย
มีคลิปใช่ไหมคุณสอน
มีคลิปมามีครับมีฮะเดี๋ยวคอยดูคลิป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเอาเอาเอามาส่งให้แล้วเป็นภาพใช่ไหม
อ๋อ เป็นคลิปไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคลิปไม่ใช่เหรอพี่ อะไร
คุณทนาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไหมอย่างนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ไม่ควรด้วยจริงๆนะ
ผมเปิดได้ไหม
เออเลยเปิดเลยพี่หนุ่มมูไม่จริงผมไม่มาพูดมาอามหรอกใช่ป่ะ ผมไม่อามอยู่แล้ว
อยากตัดลิ้นแม่งทิ้งจริงเลย
ให้ผมเปิดได้ไหมอันนี้คุณอนุญาตไหม
เฮ้ยเปิดไปเถอะมันจะได้รู้ว่ามันทำอะไรกับเราไว้
ถ้าอามเรื่องอะไรก็เปิดไปเลย
เปิดไปเลยเปิดเลย
โอ้ยโชคดีไป
โชคดีไปฮะคลิปมันหายไปแล้วครับผม
คลิปมันหายแต่ผมมีภาพเลยนี่เนี่ย
อุ้ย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 
คุณนมคุณนม
อย่าทำกับน้องอย่างนี้
อันนี้ คือใครคืออะไร
เขาป่วยอยู่ตอนนั้น
อ๋อ ไม่มีอะไรครับผม
จริงเลย
หลักฐานเท็จ
อ่ะ ผมขอทีนี้เป็นฝั่งคุณพูดแล้วไม่งั้นบริบทคุณมันจะตอนนี้คุณดูเสียแล้วคุณแจ๊ค คุณมีเรื่องราวอะไรที่จะโต้แย้งหรือตอบโต้เชิญครับ
พี่หนุ่มให้ผมพูดแป๊บเดียวเนี่ยเขาพูดกันหมดเลยแล้วเวลาไม่หมดพรุ่งนี้ป่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีกอันดีกว่าอีกอันดีกว่า
แจ๊สเอาดีๆน้องพวกพี่ก็รักน้อง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามตรง มึงดูทุกเทปเลย ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเป๊ะเลยเออดีดีดีเอาต่อเลยอ่ะ
เอายังไงมีมีของคุณมีเรื่องราวอะไรไหมมีมี
ผมมีคลิปผมมีคลิป
ของคุณมีคลิปไหม
ผมมีคลิป
ส่งมาให้ทีมงานหรือยัง
ส่งให้แล้วส่งให้แล้ว
อุ้ยนี่คลิปแจ๊สไง
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรจะนอนจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจ
ผมไปเล่นตรงกลาง
เอ้า
เปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟขึ้น
นี่คุณไปยืนเต้นอะไรในที่ไหนอะ
มันใช่อันนี้เหรอ มึงบ้าปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คลิปอันนี้
เอาคุณยืนยืนเต้นอะไรคืออะไร
ไอพี่ผมต้องกิน
พี่ไพศาล
เอาอยู่ๆพี่มาแย่งหาอะไรผมเนี่ย ผมก็เล่นผมผมมาตลอด
กูกูลืมกูหิว
เออจะบ้าปะเนี่ยพี่อยู่มาแย่งผมกิน
หมดหมดอายุป่าวะ
ไม่หมดไม่หมด
เดี๋ยวคือคืออะไรคือคุณไปเต้นอะไรอะนาฬิกาเหรอหรือไง
ไอ้ผมไปเต้นเขาเรียกอะไรอะ
ที่ไหน
Walk Street
Walking Street
คือจะบอกว่าคลิปนี้รายการก็มาดิครับไม่ได้ส่งมาให้ผม
กูไม่ได้ส่งให้มึงด้วย
คุณก็ไม่ส่งให้ผมแต่มีผู้หญิงผู้หวังดีสำหรับคุณ
จบยากแล้วไอสัตว์อย่างเงี้ย
เอาให้หนักเลยมีอะไร
เอาให้หนักเลยคนอย่างเงี้ยเอาให้หนักเลย
อย่าปกป้องมีอะไรอย่าปกป้องพี่
มันไม่มีอะไร
อ่ะคุณแจนยังไงเรื่องราวเป็นยังไงคลิปที่คุณส่งมาให้ผมเนี่ย
มึงไม่เคยไปไหนวะเรื่องกูเลย
เชิญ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 
มันไม่เคยออกไปไหนนะเวลา นั่งนี่เลย
โอ้ใส่ไปเลยเตรียมพร้อมด้วย
ไม่เขาเขาเสียหายไง
ยังไงเรื่องราวที่คุณส่งมาทางรายการเรา
คือวันนั้นนะคะพี่หนุ่มหนูอะไปปฏิบัติธรรมเขาบอกว่าเขาจะกลับเที่ยงคืนแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำงานเขาจะไม่ออกนอกพื้นที่ สุดท้ายพี่หนุ่มลูกโทรมาบอกว่ามามีมามีพ่อไม่กลับบ้านเลยไอนอนไม่หลับ
ทำไม
เนี่ยค่ะมันชอบทำหน้าแบบนี้ค่ะพี่มันชอบทำหน้าแบบนี้ใส่หนู
เออ อันนี้เหตุการณ์ที่ไหนครับ
ที่พัทยาค่ะ
พัทยาแล้วลูกอยู่ที่
อยู่ที่โรงแรม
อยู่ที่โรงแรมเขาไปทำอะไรที่พัทยา
เขาบอกว่าเขาไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะ
ตอนกี่โมง
ตอนสองทุ่ม
สองทุ่มเลิกก็ประมาณไม่เกินสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
อ่าไม่เกินสี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วไงต่อ
แล้วก็จนลูกโทรมาจะตีสามลูกบอกว่าลูกนอนไม่หลับแล้วโทรไปอีกทีคือไม่รู้เรื่องแล้ว สมองเบลอแล้วหลังจากโดนแบบไม้เปียกอะไม้เปียกยังไม่จบเลยนู่นไปต่อ Walking Street ไปเต้นกลางถนน
ใช่คุณไหมในภาพ
ก็ผมพูดอะไรบ้างล่ะ ก็ผมเองก็ผม เนี่ยผมก็อยากไปรีแลกซ์ผม
มีอีกนะคะ
อะไรฮะ
ไปญี่ปุ่น
โอ้ยพอแล้ว มันจดเป็นอัน
ดิฉันไปญี่ปุ่น ดิฉันไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ๆเงียบกิ๊บ
เอางี้ดีกว่า
ไม่มีช่วยเลย
เงียบกิ๊บมีเรื่องพวกนั้นโอ้โห
ตอนนี้
ออกตัว
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องคืนเวลาสถานีแล้ว
หนูซื้อต่อได้ไหมคะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทนายบอกบอกนิดนึงคือจริงพี่ช่วยพี่ช่วยแจ๊ดคืออย่างนี้แต่พี่ดูทรงน่าจะเป็นข้อจริงเพราะแจ๊ดไม่เตาะเลยแจ๊ดไม่เตาะเลย
ค่ะ
ไอ้สองคนเมื่อกี้
มันก็ต้องช่วยกันบ้างเออกินขนมปังกูไปเงียบกิ๊บเลยล่ะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ